คำถามที่ว่าปลูกพริกใช้ยาตัวไหนกำจัดแมลงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมี2ข้อใหญ่ๆเลยนะคะที่ใช้สังเกตใบของพริกนะคะอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นใบพริกมีลักษณะงอขึ้นนะคะอาจจะต้องใช้ยาตัวไหนนะแล้วก็เป็นอันที่2นะคะก็คือใบพริกมีลักษณะงอลงนั่นเองนะคะใช้ยาตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะกับหลายๆคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามาว่ายาตัวนี้ราคาเท่าไหร่สั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะก็สามารถกดได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างคลิปได้เลยค่ะมีตัวยาให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามนะคะที่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าปลูกพริกสามารถที่จะใช้ยาตัวไหนกำจัดแมลงค่ะ ในการปลูกพริกนะคะแมลงเนี่ยก็จะทำให้ใบพริกเนี่ยมีลักษณะเป็น2อาการนะคะก็คือมีลักษณะงอขึ้นแล้วก็มีลักษณะงอลงนั่นเองนะสำหรับใบพริกที่งอขึ้นนะคะนอกจากงอขึ้นแล้วเนี่ยตรงยอดอ่อนของต้นพริกนะคะก็จะมีลักษณะหงิกงอด้วยนะคะแล้วก็ ช่วงเส้นก้านใบของพริกนะคะแล้วก็บริเวณเนื้อใบของใบพริกเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะสีน้ำตาลด้วยนะคะอันนี้เนี่ยก็สังเกตได้เลยว่าเป็นลักษณะการเกิดจากเพลี้ยไฟนั่นเองนะคะสำหรับวิธีป้องกันและกำจัดแบบง่ายๆเลยนะคะที่ออกแรงแต่ว่าไม่เสียเงินนะคะก็คือการเด็ดยอดที่หงิกงอของต้นพริกนั่นเองนะคะหักออกแล้วเราก็เอาไปทิ้งที่อื่นไกลๆเลยนะคะไม่งั้นแมลงที่มันเกาะอยู่ตามยอดพริกเนี่ยมันก็จะกลับมาได้อีกนะและอีกวิธีที่2แน่นอนว่าเป็นวิธีที่ยอดนิยมก็คือใช้ยาพ่นไปเลยนะคะสามารถพ่นได้ตั้งแต่ยังไม่เกิดเพลี้ยไฟนะคะพ่นป้องกันไว้ก่อนได้เลยนะคะมาที่ตัวแรก ก็จะเป็นตัวยาอิมิดาโคลพริดนะคะสำหรับตัวยาอิมิดาโคลพริดเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่ม 4A นั่นเองนะคะอิมิดาโคลพริดเนี่ยนอกจากเพลี้ยไฟที่กำจัดได้แล้วก็ยังได้ทุกเพลี้ยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้นะแล้วก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งพวกหมัดกระโดดได้เหมือนกันนะคะด้วงก็ได้นะแล้วก็เป็นประเภทหนอนชอนใบนะหนอนต่างๆได้เลยนะคะอิมิดาโคลพริดได้เลยต่อไปนะคะก็จะเป็นยากลุ่ม 1A นะคะ กลุ่ม 1A เนี่ยก็คือจะมี2ตัวเป็นตัวคาบาริลตัวนี้นะแล้วก็เป็นคาร์โบซัลแฟนนะคะก็จะขอพูดถึงตัวคาบาริลกันก่อนเลยสำหรับตัวคาบาริลนะคะนอกจากที่จะได้เพลี้ยไฟแล้วนะคะก็ยังได้ทุกเพลี้ยเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไก่แจ้นะคะ นี่ก็ได้แล้วก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเหมือนอิมิดาเลยเป็นพวกด้วงนะได้หมดเลยด้วงหมัดผักก็ได้นะคะแล้วก็เป็นพวกหนอนเจาะต่างๆหนอนชอนใบนะคะในส่วนของหนอนเจาะเนี่ยก็คือได้ทั้งเจาะลำต้นเจาะผลนะใครที่ปลูกมะเขือนะเจาะผลใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปมาเป็นตัวคาร์โบซัลแฟนกันบ้างนะตัวยาคาร์โบซัลแฟนก็คือได้เพลี้ยไฟได้ทุกเพลี้ยเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ได้หน่อด้วยลืมบอกไปได้หน่อด้วยนะคะ นี่ตามรูปเลยนะคะใครที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะใช้ตัวยาคาร์โบซัลแฟนได้เลยค่ะ มาที่ตัวยาฟิโพนิลกันบ้างนะคะอยู่ในกลุ่ม 2B ตัวยาฟิโพนิลนะคะก็คือได้เพลี้ยไฟและทุกเพลี้ยเหมือนกันนะคะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไก่แจ้นะได้เหมือนกันเลยแล้วก็เป็นพวกหนอนต่างๆได้ด้วยนะคะเป็นพวกมวนก็ได้นะแล้วก็เป็นมดปลวกอันนี้ก็ได้แล้วก็จะเน้นย้ำว่าตัวมดปลวกเนี่ยก็คือเราสามารถผสมกับน้ำเอาตัวยาฟิโพนิลนะคะผสมกับน้ำเทราดลงบนดินได้เลยนะคะเพื่อกำจัดแมลงในดินนะตัวนี้เนี่ยก็คือกำจัดถึงรังเลยนะคะตัวนี้พิเศษตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยค่ะ มาที่ตัวต่อไปเลยจะเป็นตัวยาอะบาเมกตินเบนโซเอตนั่นเองนะคะชื่อเต็มนะ เรียกสั้นๆว่าอะบาเมกตินเนาะอะบาเมกตินเนี่ยก็คือจะมี2ชนิดด้วยกันนะคะก็คือจะมีแบบน้ำข้นแล้วก็แบบน้ำใสนะซึ่ง2อย่างนี้คุณสมบัติการฆ่าแมลงเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะคะแตกต่างกันที่เนื้อยาเท่านั้นเองนะแบบน้ำข้นกับน้ำใส ถ้าเกิดใครชอบใช้แบบไหนก็เลือกใช้ตัวนั้นได้เลยนะแล้วก็แน่นอนว่ากำจัดเพลี้ยไฟได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็กำจัดทุกเพลี้ยได้เหมือนกันเลยนะแล้วก็ได้หนอนด้วยนะคะตัวยาอะบาเมกตินนะคะอยู่ในกลุ่ม6นะคะนอกจากที่จะใช้กำจัดแมลงหนอนพวกนี้ได้แล้วนะคะความพิเศษก็คือสามารถที่จะใช้กำจัดหอยที่เป็นตัวเล็กๆค่ะทุกคนได้นะตัวเล็กนี่คือเวลาเราโรยยาหอยเนาะเป็นตัวเมทัลดีไฮด์ลงไปอะค่ะ ไอตัวเล็กๆเนี่ยมันจะกินไม่ได้นะเพราะว่ามันตัวเล็กจิ๋วเดียวเองนะเราสามารถที่จะใช้ตัวยาอะบาเมกตินนะคะฉีดพ่นได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่นลงดินที่พื้นเปล่าๆก็ได้นะ พ่นที่มันเป็นทางเดินของหอยแบบนี้ค่ะหรือว่าเราจะใช้พ่นในแปลงผักของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหนอนจิ๋วเนี่ยมันมากัดกินนั่นเองค่ะและหอยได้แล้วใช่ไหมคะตัวไรขาวอะบาเมกตินก็กำจัดไรขาวได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบที่2ของใบพริกนะคะก็คือจะมีลักษณะอาการใบงอลงนั่นเองนะคะ ใบงอลงนะคะก็จะเป็น สาเหตุมาจากเนี่ยก็คือจะเป็นตัวไรขาวนั่นเองนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคนี้นะกำจัดโดยใช้ตัวนี้เลยโพพาไกต์นะคะ อยู่ในกลุ่ม 12C นะโพพาไกต์เนี่ยก็คือจะเป็นยาที่เก่งไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไรขาวไรแดงนะ สามารถใช้ตัวโพพาไกต์ได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกำมะถันนะคะ เป็นกำมะถันตัวนี้เลยอันนี้เขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะซัลเฟอร์ก็คือตัวกำมะถันนั่นเองนะ ตัวกำมะถันเนี่ยนอกจากที่จะใช้กำจัดไรขาวได้แล้วนะคะ ก็เป็นยาที่สามารถใช้กำจัดโรคเชื้อราได้อีกด้วยนะ ก็จะเป็นราแป้งอะไรแบบนี้เนาะใช้ตัวนี้กำจัดได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ตัวดีตัวเดิม ตัวยาอะบาเมกตินเบนโซเอตเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้กำจัดไรขาวนะคะในใบพริกเนาะที่มีลักษณะงอลงนะคะแล้วก็เมื่อข้างต้นพูดไปแล้วเนาะ กำจัดเพลี้ยไฟได้ เพลี้ยอ่อนได้ เพลี้ยอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็พวกหนอนก็ได้เช่นเดียวกัน หอยตัวเล็กตัวจิ๋วพ่นได้เลยนะแล้วก็ไรขาวนะคะได้เลยก็สำหรับใครที่สนใจยาตัวไหนนะคะเราก็จะปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ ปุ่มเพิ่มเติมนะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับโรคพืชนะพวกแมลงอะไรแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีเวลาเนี่ยก็จะพยายามมาทำคลิปแบบนี้ตอบกับทุกๆคนเลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ